สวัสดีค่ะ คุณลูกค้าทุกคน ร้านสะพานบุญรามอินทราปากซอยหนึ่งร้อยเก้า วันนี้พามาดูสินค้าตาลปัตรพระประจำวันเกิดค่ะ มีหลายสีให้ลูกค้าเลือกค่ะ ดูรายละเอียดกันนะคะ รับปักชื่อด้วยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นงานบวชงานกฐิน สินค้าเครื่องบวชเครื่องกฐิน สวยครบจบที่เดียวที่สะพานบุญค่ะ มาดูกันเลยค่ะ ตาลปัตรจะมีสองรุ่นนะคะ ถ้ามีวงกลมล้อมๆก็จะเรียกว่าแบบประดิษฐ์นะคะ แต่ถ้าแบบเรียบๆไปเลยนะคะ ก็จะเรียกว่าปักไหมธรรมดาค่ะ งานของช่างคนนี้นะคะ ตามรหัสสินค้าของที่ร้านคือรหัส เอ หนึ่งหก นะคะ ดูเพิ่มเติมที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลยนะคะ สามารถเลือกได้ตามสีวันเกิดนะคะ และถ้าท่านใดต้องการปักชื่อก็สั่งล่วงหน้านานนิดนึงนะคะ เพราะว่าคิวจะเยอะค่ะช่วงนี้นะคะ ท่านใดสนใจสินค้าสั่งซื้อหรือสอบถามทักกันที่ LINE ร้านได้นะคะ สะกดตามนี้ค่ะ แอทสะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้าค่ะ ส่วนราคาสินค้าทั้งร้านทุกชิ้นดูที่หน้าเว็บไซต์ร้านได้เลย สะกดตามนี้นะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท สะพานบุญหนึ่งศูนย์เก้า ดอท คอม ค่ะ ช่างเขาจะมีแบบให้เลือกหลายๆแบบเลยนะคะ ถ้าเกิดว่าหารูปหาราคาไม่เจอก็ทักกันที่ LINE ได้นะคะ เดี๋ยวมีแอดมินตอบให้ตามลำดับนะคะ ขอบคุณที่รับชมและติดตามคลิปวิดีโอค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ